กลับเข้ามาในช่วงที่สองนะครับกับรายการสารศิลป์แล้วก็วันนี้เทปปลาคาร์ฟ
ครับ
ที่เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงไหนนะคุณดง
อ่า ตรงนี้เป็นสวนข้างบ้านนะครับ
เป็นสวนข้างบ้านตัวเองเลย
<chuckles> ใช่ครับคือที่นี่เป็นบ้านผมเอง
ข้างๆอืม
นะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ทำที่บ้านเองก็จะไม่มีค่าเช่า
เออด้วยเนาะ
<chuckles> ใช่ครับ
แล้วบอกบอกอย่างนี้ก็คือสามารถน้ำฝนน้ำฝนอะไรคือโอเคไม่เป็นไรนะ
อ่า ตรงนี้สามารถลง ลงฝนลงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ไม่เดี๋ยวผมไปคิดเองว่าเอ้ยอย่างนี้ถ้ามันดูแลยากฝนฝนเอาไปเลี้ยงในบ้านดีกว่ามั้งนะ
อ๋อ คือปลาคาร์ฟจริงๆนะครับ ต้องโดนแดดประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะสีสวย
อ๋อ
นะครับ
อาจจะยุ่งยุ่งยากนิดนึงเอาไปว่าเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกของการมาของปลาดีกว่าเนาะ
ได้ครับ
ว่าจะเป็นยังไงต่อไปอ่ะคุณผู้ชมตามมาเลยครับ
ครับผม
และนี่ก็คือสถานที่แรกที่ปลามาอยู่
ใช่ครับ เวลาปลาขนส่งมานะครับ จะมาลงในบ่อยางก่อนนะครับ เพื่อการกักโรค
อืม
ก็จะมีการฆ่าเชื้อ เอ่อ ให้ครบโดสก่อน ก็อย่างน้อยประมาณสัก สาม สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนนะครับ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัยว่าแล้วปลามันมาจากไหน
อ๋อ คือปลาเนี่ยนะครับ เวลาที่ผมไปซื้อจากญี่ปุ่น ผมไปคัดทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วพอถึงช่วงเวลาเนี่ย เราเตรียมพร้อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะบอกเขาส่งมานะครับพอส่งมาเนี่ยเข้ามาเมืองไทยจะต้องผ่าน
ส่งมา
อ่า การกักโรคของกรมประมงก่อนนะครับ และ
ขั้นตอนกักโรคอีก
ใช่ครับ แล้วพอ เอ่อ กรมประมงเช็คว่าไม่มีเชื้อต่างๆ ก็ถึงจะส่งมาที่นี่
อืม
พอส่งมาที่นี่เสร็จปุ๊บ เพื่อความปลอดภัย ผมก็ต้องกักโรคฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งใช่ครับ
อีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ก่อนที่จะเอาปลามาให้ลูกค้าได้เลือกชมกัน
อ่าไม่ว่าจะปลาอะไรเลยเหรอปลาทองปลาอะไร
จริงๆ ต้องบอกว่าทุกชนิดครับ บางครั้ง เอ่อ หลายๆคนอาจจะไม่เคยโดนนะครับ เวลาปลาป่วยยกบ่อนะครับ
อืม
แต่คนที่เจอแล้วทุกคนจะรับรู้ว่า เอ่อ เวลาปลาเข้าใหม่ปุ๊บ ต้องมีที่กักสำหรับที่อยู่สำหรับมันเลย
อืม ข้อดีมากอันนี้
ใช่ครับ
คุณต้องฟังไว้ให้ดีๆนะนี่เป็นเป็นเรื่องสำคัญ
ป้องกันการปนเปื้อนนะครับอันนี้สำคัญที่สุดนะครับ
ไม่งั้นตายยกบ่อใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะพอมากักอะไรนะนะกักเชื้อโรคเอาไว้ตรงนี้พอปลอดภัยภายในสามอาทิตย์แล้วขั้นตอนต่อไปของปลาพวกนี้จะไปไหนต่อฮะ
ใช่ครับ เอ่อ ผมก็จะเริ่มจัดแยกปลาปล่อยลงบ่อนะครับ
แยกว่า
เอ่อ ปลาเนี่ยเราเอามากักรวมกันหมดใช่ไหมครับจริงๆมันจะมีหลายไซส์หลายขนาดหรือหลายสายพันธุ์
อ่าตรงนี้
อ่า คุณภาพตามราคาเราก็จะแยกก่อน
อือฮึ
แยกเสร็จเรียบร้อยก็ตัวไหนอยู่บ่อไหนเราก็จะไปแยกแยกแยกเอาไว้นะครับ
อืมโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการแยกปลาของเขาครับ แล้วก็ในส่วนของแยกปลา แยกยังไงเอ่ย
ครับผมตอนนี้ผมแยกตามคุณภาพปลานะครับ <coughs> ก็เช่นบ่อนี้
อืม
อาจจะคุณภาพรองลงมานะครับแล้วก็ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ ก็จะแยกกลุ่มนี้อาจจะตัว ห้าพัน
โอ้
ใช่ไหมครับอ่า
นี่ขนาดบอกว่าคุณภาพรองลงมาไซส์ไม่ใหญ่
<laughs>
ห้าพันโหขอดูสักตัวได้ไหมเนี่ยแต่ว่าคือปกติเราจับได้ไหมเนี่ย
ได้ครับคือปกติผมจะตักให้ลูกค้าดูก่อน
อ๋อแต่นี่คุณภาพยังไงนะก็คือไม่ได้ไม่ได้ดีเยี่ยมอะไรมากมายฮะ
คุณภาพค่อนข้าง ต้องบอกว่าอยู่ในเกรดเลี้ยงเล่นนะครับ
เลี้ยงเล่นอ่าเราจะมาดูว่าเลี้ยงเล่นห้าพันเป็นไง
แต่ว่าคุณภาพค่อนข้างดีโตเร็วนะครับ
โหเฮ้ยก็
อืม
ก็สวยดีนะ
ใช่ครับ คือพวกนี้เป็นปลาที่ผมคัดไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยจะค่อนข้างดี
ก็สวยดี อืม
ถ้าโดยทั่วไปเวลาที่เราไปซื้อนะครับถ้าเกิดเลือกไม่เป็นเนี่ย เราจะได้ปลาที่คุณภาพ สีอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเราไปคัดเองเราจะได้ของดีมามากกว่า
อืม แต่นี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะ
นะครับ ใช่ครับ
จริงๆคุณผู้ชมอาจจะดูอยู่ที่ทางบ้านเนี่ยจะไม่เห็นสีชัดเท่าเราดูตรงนี้นะ
ครับผม
นะครับ อ่ะต่อไปเกรดต่อไป
นะครับ
เป็น ดีขึ้นมาหน่อยหรือว่าไงครับ
ตัวนี้มันจะครบเครื่องตัวสุดท้ายเส้นว่า pattern เรื่องลายใช่ไหมครับ
อ่า
อืมคราวนี้เรา body ได้และสีได้แล้วมาดูลายเอ้ยลายสวยไหม
อาหารการกินเขาเป็นไงเอออาหารอ่ะ
อาหารนะครับปกติแล้วเอ่อเราสามารถให้เขาได้บ่อยๆแต่ครั้งละน้อยๆนะครับ ปลาคาร์ฟเนี่ยเขาไม่มีกระเพาะนะครับพอกินอาหารเข้าไปปุ๊บมันจะถูกพักไว้ในลำไส้ถ้าเราให้อาหารเยอะเขากินเยอะแล้วก็ถ่ายทีเดียวต่อสายตรงออกเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อ
อาหารที่ให้ไปจะไม่มีประโยชน์และน้ำจะเสียนะครับ
อาหารต้องเป็นอาหารของของเขาเลยใช่ไหมอาหารปลาปลาคาร์ฟ
จริงๆครับอาหาร มีหลายหลายชนิดหลายแบบนะครับหลายยี่ห้อว่างั้นเถอะเพราะคุณภาพเนี่ย
อืม อืม
คือกินแล้วปลาต้องสีสวยโตเร็วน้ำไม่เสีย
อืม
นี่คืออาหารที่มีคุณภาพดี
พออาหารครบทุกอย่างครบก็จะมีคุณภาพปลาที่ดีแบบนี้
ใช่ครับนะครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
บ่อนี้อยู่ แปดพัน ครับ
แปดพันแต่ทราบมาว่ามีตัวที่แพงที่สุดด้วย
ครับผม ใช่ครับ
เดี๋ยวพาไปดูหน่อยได้ไหมนะ
<laughs> ครับผมได้ครับ
โอเคงั้นคุณผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูว่าตัวที่แพงที่สุดของปลาคาร์ฟที่นี่เนี่ยราคาเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนนี้เป็นบ่อที่ปลาที่ราคาแพงที่สุด
ครับผม ในร้านนี้ตอนนี้นะครับ
ในร้านณตอนนี้ตัวใหญ่มากอ่ะ
ครับผม ครับผม
ตัวใหญ่มากจริง
ก็จะเป็นปลาไซส์ประมาณตั้งแต่ ห้าสิบ เซนขึ้นไปนะครับ ไซส์ห้า ไซส์หก ไซส์เจ็ด นะครับ
แล้วบ่อที่ที่เลี้ยงตรงนี้นี่คือต้องมีความพิเศษกว่าบ่อเลี้ยงปลาทองหรือปลาอย่างอื่นไหม
อ๋อ คือจริงๆแล้วระบบบ่อปลาคาร์ฟนะครับ จะมีเรื่องระบบการกรองนะครับ
อืมกรองน้ำให้สะอาด
ใช่ครับ
ต้องรักษาอุณหภูมิน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยไหม
เอ่อ ส่วนหนึ่งถ้าปรับอุณหภูมิให้อยู่ในช่วงที่เย็นได้นะครับ ก็ถือว่าดีครับ
อืม
แต่ว่าส่วนใหญ่บ้านเราอากาศร้อนใช่ไหมครับ
นะ
อุณหภูมิน้ำส่วนใหญ่ก็
จริง
ยี่สิบแปด สามสิบ ก็โอเคแล้วครับ
เนาะเห็นว่าที่นี่ก็มีในการวางระบบช่วยวางระบบให้
อ่า
ลูกค้าด้วย
ใช่ครับ ที่นี่ก็รับออกแบบ
น้ำ
เอ่อ เรื่องระบบนะครับ การกรองระบบ
อืม
บำบัดน้ำเสียของบ่อปลานะครับ
ก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาเขาด้วยแล้วนะใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ไหนๆก็เลี้ยงแล้วก็คอยให้ความรู้
อืม
ด้วยนะครับ
เอาตัวใหญ่มากพอดูใกล้ๆ
ครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ สีสัน ตัวนี้เรียกว่าโชว่าเนี่ยครับ ที่บอกว่าดำเยอะ ดำค่อนข้างเยอะ นี่ลักษณะเด่นของโชว่า คือดำ
เด่นยังไง
ดำค่อนข้างจะเยอะนะครับ ดำเนี่ยเป็น วาย พาดหน้า ที่ปากต้องดำ ใช่ไหมครับ ครีบหูซ้ายขวาต้องดำนะครับ
อ่า
อ่า แล้วก็ครีบหางพวกนี้จะเป็นเอกลักษณ์ว่าต้องมีดำ เป็นลักษณะเด่นของโชว่านะครับ
นี่ถ้าเกิดตัวนี้อ่ะตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เหรอครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดหมื่น ครับ
เจ็ดหมื่นโอ้
<laughs>
ตายแล้วบ่อนี้ทั้งบ่อไม่เป็นล้านเลยครับเนี่ย
ก็ใกล้เคียงครับ
ไม่ไม่กลัวหายมั้งเหรออ่ะ
<laughs> อ่า ถามว่ากลัวหายไหม
กลัวหายไหม
ก็กลัวครับ เอ่อ ตอนนี้ผมก็ติดกล้องวงจรปิดทั่วบ้านเหมือนกัน
โอ้โหคุณผู้ชมนอกจากคุณผู้ชมจะซื้อปลาแพงไปเลี้ยงแล้วเนี่ยยังต้องติดกล้องวงจรปิดอีกด้วย
<laughs> ใช่ครับ
ถือถือได้ว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟชนิดนี้เนี่ยไม่รักไม่ชอบไม่ไม่รวยได้ไหมไม่ไม่มีทุนทรัพย์พอนี่เลี้ยงเลี้ยงลำบากนะอ่า
<laughs> คือส่วนใหญ่เนี่ยปลาราคาเนี่ยก็จะอยู่ในบ้านที่มีขอบเขตมีบริเวณใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งพอไปอยู่บ้านดีๆแล้วเขาก็อยู่สุขสบายไม่มีใครรบกวน
อ่า
แต่พออยู่แบบบ้านผมเนี่ยปริมาณเยอะหน่อยผมก็ต้องระวังนิดนึงครับ
<laughs> ตอนนี้ทั้งในฟาร์มเราเนี่ยมีในมีอยู่ประมาณกี่ตัวครับทั้งหมด
<laughs> เอ่อมีเป็นร้อยนะครับ
เป็นร้อยนะครับใครที่คิดจะมาขโมยเนี่ยสามารถมาได้เลยเพราะมีเป็นร้อย
ประมาณ
<laughs>
<laughs>
กำลังเพลิดเพลินเลยกับปลาอ่ะสุดท้ายละคุณโด่งอยากผมอยากทราบว่าหลักในการทำงานของคุณโด่งนี่เป็นยังไงบ้าง
ครับผม คือจริงๆนะครับ เอ่อ ปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยง ต้องบอกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ
อ่ะ ใช่
เอ่อ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยของผมเนี่ยต้องมีใจรัก
อือฮึ
นะครับ ถ้าเรารักที่จะดูแลที่จะเอาเขามาเลี้ยงแล้ว ส่วนหนึ่งเนี่ยเราก็จะทำทุกอย่างทุกวิถีทาง เช่น เอ่อ จัดสภาพแวดล้อมให้เขาอยู่เป็นสุข
ครับ
แล้วเขาก็จะโตจะสวยงามให้เราเห็นนะครับ
อือฮึ แต่ทราบมาว่านอกจากที่จะเลี้ยงเฉยๆแล้วเห็นเขามีกลุ่มมีสมาคมของของมาครับแล้วเห็นมีพี่วิลลี่ด้วยใช่ไหมเราไปทัวร์ไปอะไรกัน
อ๋อใช่ครับใช่ครับ เอ่อ ก็ปกติ เอ่อ เวลามีกิจกรรมนะครับผมก็ขึ้นไปช่วยงานที่กรุงเทพ
อ่า
แล้วก็ เอ่อ ได้รู้จักพวกพี่วิลลี่แมคอินทอชนะครับ
อือฮึ
หรือว่าคุณอ้วนสยามโค้ย
อ่า
นะครับ เอ่อ ก็จะมีพี่ตาว บี เค เค นะครับ ก็ แล้วก็พี่หนึ่งภาคภูมิ ซึ่งเป็นทั้งสองคนหลังเนี่ยเป็น webmaster ของเว็บโค้ยสามหกศูนย์นะครับ
อ่า
ซึ่งเป็นเว็บที่ดังที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
เกี่ยวกับเรื่องปลาคาร์ฟนั่นเองคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านที่เลี้ยงปลาคาร์ฟอยู่หรือกำลังสนใจจะมาเลี้ยงเนี่ยสามารถติดต่อคุณโด่งได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ที่เบอร์อะไรนะครับ
ศูนย์แปดหก ครับ หกเก้าหนึ่ง สองหนึ่งสองศูนย์ ครับ
แล้วก็เว็บไซต์
เอ่อ เว็บไซต์เนี่ยเอ่อ
เผื่อเขาไปศึกษาข้อมูลของปลานี่เข้าเว็บไซต์เลยนะ
ตอนนี้เข้าเข้าไปเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โค้ยสามหกศูนย์ ดอท คอม ได้เลยครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะมาหาคุณโด่งที่นี่เนี่ย area ที่เราที่ที่คุณโด่งอยู่นี่คือเขาเรียกซอย
เอ่อ ตรงนี้ซอยสะพานหินครับ
สะพานหิน
เข้าได้สามทางที่นี่
ใช่สามทาง
นะครับ อ่า จะเข้า
ทางวัดแสนสุข
วัดแสนสุข อ่า ทางซอยสะพานหิน อ่า ทางวงเวียนม้าน้ำนะครับ
อ่า
ตรงข้าวต้มปากน้ำซีฟู้ดนะครับ
ขับมาเรื่อยๆชื่อนิกตะ
ร้านนิกาตะครับ จะเห็นเลยมีป้ายเป็นธงญี่ปุ่น
นะ
นะครับ อยู่หน้าร้าน
ถ้ามาไม่ถูกก็โทรมาถามเส้นทางก่อนก็ได้
ใช่ครับโทรมาถามได้เลยครับ
นะครับ
มีปัญหาอะไร ปลาป่วยไม่สบายยังไงก็ถามได้ครับ
นี่เรื่องสำคัญปลาป่วยด้วยนะโอเควันนี้เต็มที่เต็มอิ่มกับการเลี้ยงปลาคราฟเลยต้องขอบคุณคุณโด่งมากที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับ ขอบ
คุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะครับถ้าเกิดเราทำด้วยความรักแล้วย่อมประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับอย่างเทปประทับวันนี้เกิดจากความรักครับจนทำให้เป็นอาชีพและก็สร้างเม็ดเงินได้ไม่น้อยทีเดียวเอาไปประยุกต์ใช้กับตัวเองนะครับก่อนจะจบไปในวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการก่อนนะครับ พี ดี Racing Shop Phuket Television Media เค พี พี Cable ที วี แล้วก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะครับฟาร์มปลาคาร์ฟนะครับนิกาตะสำหรับเทปหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับอาชีพอะไรที่น่าสนใจต้องติดตามชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ